หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหลลงจากบนหลังคา
หัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ อ้าว สวัสดีค่ะเด็กๆ
ต่อไปน้องปลาค่ะ นับพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ 1 2 3 ติ้ง น้องปลามี3ตัวค่ะ
เสียงฝนหล่นจากฟากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกระไร พวกเราอย่าออกไปไหน พวกเราอย่าออกไปไหน เปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดชิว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 
จ้า จ้า จ๋า อ่านสิลูก อ่านเองค่ะ 1 2 3จ้า จ้า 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 จ๋า
สองนะ57กับ86จำนวนใดเป็นจำนวนคู่คะ86ถูกต้องค่ะ โอเค วงกลมไปเลยค่ะ วงยังคะ ทันไหม มีพี่คนไหนไม่ทันไหมลูก
คำควบกล้ำนะคะก็คือ คำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ผสมสระเดียวกัน ซึ่งแบ่งเป็น2ชนิดนะคะ ชนิดแรกคือคำควบกล้ำแท้ คำที่2คือคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ
แล้วครูจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ย ดูรูปภาพที่อยู่ข้างล่างหน้าจอนี้ กับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อยู่ข้างบน นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะเป็นผลไม้ทั้งหมดเลย Orange คำไหน ลากมาฟืดตรงนี้
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูกีดแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ 8 คูณหลักหน่วยก็คือเลข 3 8 3 24 ใช่ไหมคะ ก็ใส่ 4 ที่หลักหน่วยทด 2 ที่หลัก 10
ห้องเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยของครูปอวันนี้นะคะ คุณครูปอมีคลิปสั้นๆ ร่วมชมไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ
วันนี้ครูปอมีวรรณคดีที่นำมาฝากเด็กๆนะคะ ก็คือเรื่องบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ
วันนี้นะคะคุณครูจะพาพวกเรานะคะ ไปรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับ occupations ที่แปลว่าอาชีพนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย Doctor ออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ Doctor ที่แปลว่า หมอหรือแพทย์นั่นเองค่ะ Nurse ออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ Nurse นางพยาบาล
กออาจา ตออาตา จออาจา ฝออาฝา สออาสา